มาค่ะ ตอนนี้นะคะโรคโควิดกำลังเริ่มซาลงไปแล้วนะคะ แต่ ร้านอาหารบางร้านยังเปิดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Delivery เหมือนกันวันนี้ถ้าเกิดคุณจะทำงานสักอย่างจะขาย สินค้าสักอย่างคุณก็ต้องใช้ Delivery Delivery ของเราคือออนไลน์นะคะ ซึ่งออนไลน์ของเราคุณไม่ต้องไปจ้างคิวมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ คุณไม่ต้องไปจ้างใครไปส่งนะคะ คุณไม่ต้องแพ็คของเพื่อจะไปส่งเคอรี่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ระบบทำให้คุณหมดเลย หน้าที่ของคุณคือแค่หาคนเข้ามาช็อป เห็นไหมนั่นหมายความว่าคุณสังเกตไหมในทีวีก็จะโฆษณาว่าสามารถช็อปส่งทั่วไทยของเราส่งทั่วโลก <laughs> นะคะคุยทับเลย ส่งทั่วโลกจริงๆ เพราะครูสิตาทำระบบไว้นะคะ รองรับทั่วโลกจริงๆ คุณสามารถแจกลิงก์นะคะของเรานะคะ ซึ่งสมัครเป็นสมาชิกแล้วสามารถแจกลิงก์ได้เลยว่าเฮ้ยอยากซื้อสินค้าตัวไหนเข้าไปช็อปได้เลยนะคะ สิ่งที่พี่แนะนำคุณมันคือธุรกิจที่คุณสามารถทำผ่านออนไลน์ได้ ขั้นตอนในการที่จะสมัครมี 4 ขั้นตอนคือลงทุนเล็กนะคะ กลางใหญ่ VIP นะคะ พี่พูดหลายครั้งแล้ว 4 step ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณลงทุน 35,000 คุณได้สินค้านะคะ คุณจะได้ค่าแนะนำจากลูกค้าที่หรือว่าคนที่มาช้อปปิ้งในช็อปของเรา คุณจะได้ 5% นะคะ ถ้าเกิด 28,000 คุณได้ 10% 55,000 คุณได้ 20% 85,000 คุณได้ 22% นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าสมมติเรามีเงินลงทุนอยู่ประมาณ 85,000 เฮ้ยทำอะไรดีวะ ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวดีไหมเฮ้ยไปเปิดร้านขาย ซื้อแฟรนไชส์ดีไหมถูกไหมคุณคิดก่อน ถ้าเปิดร้านแฟรนไชส์สินค้าที่ได้มาต้องไปหาทำเล 1 คุณต้องเสียค่าเช่าที่ 2 คุณต้องเสียค่าพนักงาน เสียค่าถุง เสียค่าน้ำจิ้ม เสียทุกอย่างที่เขาบอกให้คุณต้องเสีย ถูกไหมแต่จากกำไรเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติเป็นระบบออนไลน์ ความเสี่ยงมันน้อย คุณเข้าใจไหมไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยความเสี่ยง เพราะถ้าสมมติคุณซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว คุณได้ลิงก์ส่วนตัวแล้ว นั่นหมายความว่าคุณสามารถดำเนินธุรกิจได้เลย ถ้าเกิดคุณขี้เกียจเป็นไงฮะ สินค้าที่คุณได้มานะคะ จากที่ลงทุนไป 85,000 ยังอยู่ที่บ้าน คุณทยอยขายทยอยขายทยอยก็คืนทุน แต่ถ้าสมมติคุณซื้อ แฟรนไชส์สมมตินะแฟรนไชส์คุณต้องหาทำเล 1 ค่าใช้จ่ายมันรอแล้วล่ะว่าคุณต้องจ่ายค่าที่ 2 คุณต้องจ่ายค่าน้ำคุณต้องจ่ายค่าไฟขายค่าเด็ก 4 อย่างนี้คุณแน่นอนคุณต้องเสีย แต่ถ้าหมดออนไลน์เฮ้ยไปโพสใน Facebook ก็ไม่เสียตังค์เฮ้ยไปโพสในเพจก็ไม่เสียตังค์เฮ้ยไปบอกต่อกับคนก็ไม่เสียตังค์ไปบอกทางไลน์ก็ไม่เสียตังค์เห็นไหมนั่นหมายความว่าระบบออนไลน์แม่งมาแรงนั่นหมายความว่าใครที่ไม่ทำโคตรเอาเลยนะคะพี่เป็นคนหนึ่งที่เริ่มทำแล้วเพราะว่าธุรกิจบนโลกออนไลน์ของครูสิตานะคะเพิ่งเปิดได้ประมาณ4 เดือนนั่นหมายความว่าทุกคนจะบอกว่าไม่เห็นรู้จักใช่คุณไม่รู้จักแต่คุณโคตรโชคดีที่ได้รู้จักณวันนี้ใครที่เป็น FCP นะคะที่ผ่านทาง YouTube คุณจงเปิดหูเปิดตาเปิดสมองเปิดทุกอย่างนะคะว่าเฮ้ยโลกมันไปไกลแล้วถ้าวันนี้เราไม่หมุนตามโลกเราจะตกขอบโลกเพราะโลกมันหมุนเราอยู่กับที่มันก็หมุนหมุนเราก็ตกถูกไหมธรรมชาติเพราะฉะนั้น คุณอายุกันเท่าไหร่ถ้าเป็น 20-30 คุณรีบทำเลยนะเพราะ อะไรฮะระบบออนไลน์แบบที่คุณตาทำให้มันเป็นระบบออนไลน์ซึ่งเอาระบบเครือข่ายเข้ามา mix นั่นหมายความว่าเอาเสน่ห์ของเครือข่ายเข้ามาเช่นถ้าสมมติวันนี้เราหาลูกค้าเข้ามาเขาดันอยากทำธุรกิจเขาเปิด VIP เหมือนกันนะคะเราจะได้จากเขา 22% สมมติได้ประมาณ 19,000 แล้วถามว่าลึกๆของคนที่ทำธุรกิจอีกอะนั่นแหละค่ะเอาเครือข่ายเข้ามาเกี่ยวนั่นหมายความว่าลูกเราคือ VIP ถูกไหมแต่ลูกเราไปแตกหน่อแตกหลานลูกหลานเหลนโหลนหรือเราจะได้อะไรเราจะได้จากเขาอีก5ชั้นลึกคือ 5% 5% 3% 2% 1% ลูกหลานเหลนโหลนหรือถูกไหมเห็นไหมเสน่ห์เครือข่ายมาแล้วได้ยังไงคะได้เป็นไมล์สะสมไมล์ไปสะสมไปทำอะไรได้ไปแลก gift voucher ได้แลกทองได้แลกบ้านได้แลกรถได้แล้วธุรกิจนี้สามารถตกทอดให้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานคุณได้คุณว่าเจ๋งไหมวันนี้อายุ55อีก5ปีตายธุรกิจเราเจริญเติบโตไปมีโอ้ยปันแต่งหน่อเต็มเลยสมมติว่าได้เดือนละล้านคุณว่าลูกหลานเหลนโหลนเราสบายไหมมีแต่สรรเสริญว่าเฮ้ยอาม่าเก่งว่ะเฮ้ยย่าเก่งว่ะเฮ้ยยายเก่งว่ะทำธุรกิจไว้ให้เราเดือนละล้านเห็นไหมถ้าเกิดเขาสนใจเขาสามารถแตกหน่อแตก ได้ไหมได้นะคะเพราะธุรกิจนี้จะ เติบโตไปทั่วโลกนะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแอดมินเราจะคุยไม่ได้เขาสิตาหาแอดมินที่คุยภาษาอังกฤษได้คุยภาษาเกาหลีได้ภาษาจีนได้ภาษาญี่ปุ่นได้เอามาวางไว้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเขาจะดำเนินธุรกิจยังไงครูสิตาแพ็ครอหมดทุกอย่างเพียงแต่คุณหาคนเข้ามาช็อปให้ได้แค่นั้นเองถูกไหมแล้ววันนี้ถ้าสมมติว่าคุณอยากทำธุรกิจขายเสื้อผ้าสักอย่างหนึ่งคุณว่าคุณทำคนเดียวมันยากไหมแต่วันนี้ครูสิตา เปิดแบบ เฮ้ยทุกช่องทางให้เราหมดเลยทำทุกอย่างให้เราหมดเลยไม่ว่าแพ็คของส่งของหา อินเทอร์เน็ตส่งไปทางนู้นทางนี้ทำออนไลน์เอามาออกมาโฆษณาให้เราทำทุกอย่างแค่ปากเปิดตลาดเปิดนะคะแค่ปากเปิดตลาดเปิดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณไม่บอกเขาจะรู้ไหมเพราะโฆษณาไม่ได้โฆษณาทางทีวีถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนโฆษณาตัวคุณเองสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ได้นะคะเขาจะรู้ว่าอ๋อคุณเป็นสมาชิกของบริษัทหรือระบบ TSW ด้วยอ๋อเดี๋ยวสมัครลิงก์กับคนนี้ก็ได้เห็นไหมนั่นหมายความว่า ใช่ไหมทุกสิ่ง everything jingle bell มันจะเร็วมากเพราะบนโลกออนไลน์มันจะเร็วมากในโลกอินเทอร์เน็ตใครที่อายุน้อยๆ สมองโคตรแล่นสมองโคตรปราดเปรื่องนะคะรีบทำนะลูกหนูจะได้สบายนะคะต่อไปในอนาคตทุกสิ่ง everything jingle bell จะอยู่ในมือถือหมดเลยไม่ว่าคุณจะสั่งส้มตำก็ต้องมือถือสั่งสเต็กก็ต้องมือถือแล้วเหตุไฉนเล่าเราจะต้องเป็นอย่างเดียวเราต้องเป็นผู้ขายด้วยสิคะแต่ผู้ขายของเราคือฉลาดเราแค่หาคนมาช็อปมึงจะไปซื้ออะไรเรื่องของมึงนะคะมึงจะไปคุยอะไรเรื่องของมึง กูมีกำไร แค่นั้นพอนะคะคิดง่ายๆสบายๆว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปนั่งตอบเองไม่ต้องอะไรเองเลยเฮ้ยทำไมของไม่ได้เราก็ไม่ต้องตอบแอดมินคนตอบเฮ้ยของทำไมส่งช้าแอดมินตอบนะคะปัญหาทุกอย่างโยนให้แอดมินนะคะเราอยู่ในระบบที่โคตรง่ายเนี่ยนั่นเรียกว่าระบบ TSW รวยงงๆในดงเงินแล้วเราใช้กฎจักรวาลในการดำเนินธุรกิจนะคะคือคิดน้อยๆสนุกเยอะๆมันให้เยอะๆเห็นไหมนะหมายความว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยจริงว่ะกูไม่ต้องทำเลยแค่แจกลิงก์คือจบนะคะแจกลิงก์คือจบความหมายคือแจกลิงก์คือจบคืออะไรรู้ไหม เราเอาลิงก์ให้เขาแล้วเราบอกเขาว่าสมัครฟรีค่ะเขาจะช็อปหรือจะ เป็นนักธุรกิจนั่นคือเขาตัดสินใจเองถ้าเกิดเขาเป็นนักธุรกิจเขาจะคุยกับคุณอีกว่าถ้าเกิดอยากลงทุนเท่านี้เท่านี้เป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเขาแค่ช็อปก็เรื่องของเขาเขาซื้อกินเราก็ได้กำไรซื้อกินเราก็ได้กำไรซื้อกินเราก็ได้กำไรคิดแค่นี้เห็นไหม สั้นๆง่ายๆสบายๆนะคะไปแล้วใครสนใจคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้เราแปะลิงก์ไว้ให้คุณแล้วคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกสามารถดำเนินธุรกิจได้เลยหรือจะซื้อกินซื้อใช้เอาที่สบายใจนะคะเอาที่สบายใจเลยแต่ถ้าเกิดคนอยากรวยบอกได้เลยว่าต้องทำนะคะถ้าเกิดไม่อยากรวยแค่อยากกินซื้อกินซื้อใช้คุณจะได้สินค้าที่โคตรคุณภาพนะคะเพราะทุกสิ่ง everything จริงเบลครูสิตาตั้งใจผลิตสินค้าเพื่อคุณเพื่อตัวครูสิตาเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่ง everything คุณลองคิดถ้าเกิดคุณทำสินค้าออกมาสักตัวคุณต้องการให้ตัวเองดีหรือไม่ดีถูกไหมเหมือนกันครูสิตาตั้งใจทำสินค้าออกมาเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ว่าเป็นเครื่องสำอางเป็นอาหารเสริมนะคะครูสิตาตั้งใจทำเพื่อตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องดีแน่นอน 1,000,000%การันตี 1,000,000%เพราะพี่ทดลองหมดทุกตัวแล้วนะคะดีมากนะคะดีมากนะคะโอเคไปแล้ว สนใจทักมาใต้ลิงก์ใต้วิดีโอนี้มีลิงก์แปะให้สมัครเข้าไปเลยนะคะมีหลายท่านหลายคนแล้วที่สมัครเข้ามานะคะอย่ารอช้าเพราะใครสมัครก่อนรวยก่อนเด้อนะคะไปแล้วจ้ะ